ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลต้นต้นอยู่ไหนอะ
อยู่ในซอก
ซอกไหนอะ
อยู่ในซอกไม่บอกใครอยู่ในใจไม่บอกเธอ เฮ้ยเออ
เฮ้ย พอดีพี่อะมาเดินเล่นแถวบ้านก็เลยว่าจะชวนไปกินข้าวกินยัง
โอ้ยตอนนี้หิวพอดีเลยหิวพอดีเลยอยากกินอยากกินอาหารญี่ปุ่นอ่ะ
เออได้พอดีร้านเดียวกันเลยแล้วต้นเอาอะไรเดี๋ยวสั่งไว้ก่อน
จริงปะเนี่ย
จริง
เอาเอาเอาอะไรดีวะเอานี้ดีกว่าอ่ะ
เอาอะไร
ซูชิก้อนใหญ่ๆแช่เอาไว้ในตู้เย็น
พอดีพี่ผ่านไปเห็นพอดีพี่ผ่านไปเห็นแอบเปิดตู้เย็นซูชิอดเลย ไม่เล่นแล้วไม่เล่นอ่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวแชร์โลไปให้แล้วเจอกัน
แล้วเจอกันครับพี่
ครับ
ไปกินที่ไหนดีนะ ไปกับเพื่อนมันดีจริงๆ อยู่ไหนก็มีแต่รอยยิ้มเพราะว่าเราคือ เที่ยวตามเพื่อน Channel
คองบังวะยินดีต้อนรับสู่ channel เที่ยวตามเพื่อน อ่ะวันนี้นะก็จะพามากินร้านอาหารญี่ปุ่นร้านชื่อสุโค่ยต้องบอกก่อนว่าร้านอ่ะอยู่ติดกับร้านเนื้อย่างที่ต้นน้ำมากินกัน นะหิวยัง
อยู่แล้วเนี่ยโอ้โหเนี่ยรอนานเนี่ยต้นยังไม่มาเลยแบบ
เออไม่รู้ไงเอาไปกันเลยไหมล่ะ
รออะไรอะไปดิ ขำอะไรเรา
<laughs>
เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่จับต้องได้ ราคาเริ่มต้นเพียง สิบ บาทถึง ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง เชฟใจดี ปลาแซลมอนสดใหม่เต็มคำทุกเมนู ไม่ว่าจะเมนูไหน ทั้งดูดีและอร่อยเกินราคา ชาวเที่ยวตามเพื่อนรับประกัน โอ้โห พอเห็นแล้วก็เริ่มไม่ไหวแล้วล่ะ เอาล่ะ เราเริ่มไปชิมกันดีกว่า ปะ ลุย
ถึงแล้ว อ้าวต้น
โอ้โหกูเล่นซะใหญ่เลยโอ้โห
ไม่เจอกันนานแรมสิบปีจมูกเปลี่ยนไปนะ
โอ้โหตอนนี้เราอยู่ร้านอะไรอ่ะ
ร้านสุโค่
โอ
ย
้ย
ที่โทรไปชวนเมื่อกี้ไง
อ๋อเขาส่งอะไรนะ
เอ
location
Location
ส่ง location มาจึ้งอย่างนี้เลย ก็เลยแบบเออมาตาม map แหละ
อาจจะมาถึงก่อนตอนนี้เดินหลงอยู่
มันไปหลงที่ไหนมาเนี่ย
หลงในใจเธอ
เฮ้ยบ้าบอโอเคเรามาเข้าเรื่องดีกว่า สวัสดีครับผ
สวัสดีค่ะ
ม ต้นน้ำฮะ
ลูกไม้นะ
ตอนนี้อยู่รายการ
เที่ยวตามเพื
เที่ยวตามเพื่อน
่อน
โอ้โหไม่ต้องขายกูก็ได้ อันนี้คือสัญลักษณ์ของเรานะครับ ลืมบอกว่าเวลาเจอเราเนี่ย
ไปเจอที่ไหนทำอย่างนี้ได้เลย
เออ อุ้ย
ทำอย่างนี้ได้เลย
เออ อุ้ย ไปข้างในกันดีกว่า
สวัสดีครับ คอมบังวะคอมนิจิวะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
เชฟบาสครับ
เชฟบาร์สนะฮะ
เชฟบะ
บะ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 คุณชอบไหมครับไหมครับผู้ชายบ้าบอเปิดมากี่เดือนแล้วครับ
บะ
ผมเปิดเข้าเดือนที่สามแล้วครับ
เดือนที่สามใช่ไหมฮะ
ใช่ครับที่นี่สาขาแรกครับ
นี่เป็นที่นี่เป็นสาขาแรกนะครับ เปิดมาเดือนที่สามแล้วนะครับผม พี่เป็นเชฟที่ไหนมาครับพี่
แต่ก่อนอยู่สุขุมวิทแล้วก็มาอยู่แฟชั่นนะครับ
อ๋อคือตอนแต่ก่อนคือเป็นเชฟอยู่ที่สุขุมวิท
ครับ
แล้วก็ไปก็ย้ายไปอยู่ที่แฟชั่นแล้วก็ย้ายมาอยู่นี่
ครับ ครับ
โอ
แล้วทำอาหารญี่ปุ่นมาตลอดเลยปะคะ
้
ใช่ครับ
ที่สุขุมวิทนี่อยู่ร้านอะไร
สุขุมวิทอยู่ซอยยี่สิบหกครับเป็นร้านไออิซากายะครับ
โอ
โอ้
อิซากายะรู้จักปะ
ที่เหมือนเซนไซย่า
เฮ้ยเซเซไม่เคยดูอ่ะ
ดูแต่เซเลอร์มูนเนี่ย
พลังแห่งจันทราจงแสดงฤทธานุบัตินี้
ไม่พูดพร่ำนำเพลงดีกว่านะฮะ เดี๋ยวเรามา
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
เริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมมาลุย
ก็จะมีกติกาง่ายๆ ได้ใจความก็คือแข่งกันกิน ใครกินได้เยอะที่สุดคนนั้นชนะ ส่วนใครที่กินได้น้อยที่สุดจะต้องกินวาซาบิเปล่าๆเพียวๆ
อืม
แต่ทีเนี้ย
กินด้วยจมูก
กิน
เล่นคนเดียว ได้กินอะไรด้วยอ่ะ
กินอะไรอ่ะ
กินเหมือนแขกอินเดียอินเดีย
ไม่ใช่กลิ่นกูนะ มันกลิ่นมึงนี่หว่า ขอกินก่อนแล้วกันนะ มา พุงปลา เห็นละ เรียบร้อย ว้าว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคำแรกเลย นี่เป็นอะไรครับ นี่เป็นอะไรอ่ะ อร่อยมาก อร่อยจัดแน่นอนเลย โดนอะไรครับ
มันระบิ
เราเตรียมกับเขาไว้นะ ให้ใส่วาซาบิเนี่ยสุ่มเข้าไปในซูชินะ แต่ละอันใครโดนก็โดนบุ้มบอมระเบิดซูชิไปฮะต้องกินอันนี้สิวะ
อ้าว
แหมชิวเลยเนียนเลย
อย่าขี้อย่าขี้โกงสิเออ ยัง
ยัง
สมลาสมลาสมลา
เป็นไง
ผมไม่โดนอ่ะคุณ
อะไรอ่ะ
นี่ความ
โดนนะ
ยัง
เป็นไง
ตาตาไหล
ไม่โดนเลย
กินไหมกินเหรอ
ไม่น่าโดน
อืม
โดนแน่นอนโอ้โห
มา
เอาเอาเอาอีกแล้วเหี้ยตัวบิดตัวเบี้ยวอีกแล้วเอากล้องมานี่เอากล้องมานี่เอากล้องโอ้น้ำตาไหล ร้องเพลงเพลงหนึ่งนี้ขอซึ้ง
เธอทำฉันเสียใจ
เฮ้ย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 ทำไรอ่ะ
นี่บอกคุยกับเชฟนะครับผม
ครับผม
เนี่ยวาซาบิสด
อืม
ไม่ใช่มาจากซอสอะไรนะไม่ใช่แบบมาทำปรุงแต่งใช่ไหมพี่สดเลยไหมขูดๆเลยอะ
Yes.
เออเนี่ย
เฮ้ยเขาจะกินให้ดูจะกินให้ดู
กินนะ
เออ
กินนะ
เออเอาเลยเอาเลย เฮ้ย เฮ้ยเออ หอยปีกนกแดงนะฮะอันนี้นะฮะ ครับผมป้อนคุณอย่างงดงามโอเคป่ะอร่อยแน่นอนเชื่อผม คุณต้องชอบแน่นอนผมบอกคุณแล้วผมบอกคุณแล้วแล้วเหลืออันเดียวด้วย อันเดียวอันสุดท้ายคุณคิดว่าคุณจะโดนไหมเอาจริงคิดว่าจะโดนไหม
ไม่โดน
ไม่โดน แต่คนอื่นเขาไม่ได้โดนกันนะที่เดี๋ยวชิ้นสุดท้ายคุณเลยชิ้นสุดท้าย
กินเถอะ
โอ้โห
ตายตายตาย
อันนี้คือกำลังเซนเซย่าในขีดจำกัดหนึ่งสองสาม แต่ขอดูหน้าหน่อยโอ้โห
อร่อย
คุณชาวี คุณอารยา ใส่วาซาบิผมสมัย น้ำตากรรมเทพ
น้ำตากรรมเทพน้ำตากรรมเทพอันนี้ยำแมงกะพรุน โอ้
อันนี้จะเป็น signature ของทางร้านนะครับ เป็นข้าวหน้าบะหมี่รวม
กินตัวนี้นะไข่หวานนี่ บางคนเขาชอบนะ ไข่หวาน เนี่ยคนก็ดู กินก็แดกก็แดกก็แดก
อร่อยไข่หวานอร่อย
ไข่หวานเขาทำเองนะฮะเนี่ยเดี๋ยวลงลงคลิปไปดู นี่ครับ
อยากกินซาบะ นี่คือซาบะดองนะฮะ อืมอร่อยเลยอะ
อืม
ชอบชอบ
มาแล้วมาแล้วดูมาดูมาดู สีสวยมากดูชัดๆเลย โอ้โห ผมใส่วาซาบิเข้าไปนะครับผมอยากให้ทุกคนสามคนนี้นะใครกินโดนก็โชคร้ายไปนะครับผมนะฮะแต่ผมจะไม่เลือกก่อนนะผมจะเป็นคนสุดท้ายครับผม
เลือกมา
เลือกก็ชิ้นนี้เลย อ่ะเดี๋ยวกินพร้อมกัน ไป
สร้าง อร่อยจัด
โดนอีกแล้วโดนสามสิบ
โดนทุกทีเลย
โดนสามสิบรอบแล้ว
นี่ครับโซครับ
มาแล้ว
โอ้ ดีครับดีดี
กินยังกินยัง
อะไรครับ
กินอะไรหรือยัง
กินโอ้ยกินอะไรหรือยังโอ้โหกูจับได้กูจับได้เลยกูจับได้พายุอะไรตัว
ฮะ
พายุอะไรตัว
อ๋อพายุกำลังจะมา
ไอ้เจ้าไปยืนอะไรตรงนั้น
ซัมมันเซ่
ฮะ
ซัมมันเซ่
อ๋อ
อ๋อ
ซึบาสะเจ้าหนูยอดนักเตะ
เอ้ยมาบอก
แซลมอนสอง
อ๋อแซลมอนสองลูกน้อง ทำให้พี่เขาหน่อย
ราคาจับต้องได้นะครับราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นที่สิบบาท
เริ่มต้นที่สิบบาท
สิบบาทถึงยี่สิบบาท
ดีมากๆดีมาก
คุ้มค่ามาก
ผมว่าอย่างนี้มันเกินราคาราคา
ใช่
รสชาติมันเกินราคา
ขอบคุณนะคะ
นี่กินไปกี่ชิ้นเนี่ย
สิบชิ้น
สิบชิ้นโอ้โห ผมกินไปกี่ชิ้นวะสี่ห้าหกหกชิ้นหกชิ้นผมกินหกชิ้นคุณได้กินไปกี่ชิ้น
ประมาณหกมั้ง
หกหก
ไม่จริงพี่คะรบกวนขอวาซาบิก้อนหนึ่งไม่จริงไม่จริงพี่คะรบกวนขอรบกวนขอวาซาบิก้อนหนึ่ง
คิดว่าจะโดนไหม
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่จริง
ไม่รู้
ก็จะมีกติกาง่ายๆได้ใจความก็คือแข่งกันกินใครกินได้เยอะที่สุดคนนั้นชนะส่วนใครที่กินได้น้อยที่สุดจะต้องกินวาซาบิเปล่าๆเพียว
ถึงเวลาลงโทษแล้วนะฮะวาซาบินะฮะเป็นเป็นตัวเป็นเป็นตัวตรงตรงตัวตรงตรงตัวตรงตรง
คนที่จะได้รับเกียรติในการกินสิ่งสิ่ง ท่านผู้ชมก็เห็นกันแล้วนะคะว่าคนที่กินน้อยที่สุดคือใคร
กี่ชิ้นนะ
สิบ
หก
คุณเอิร์ธ
โดนอีกแล้วไอ้เหี้ย ดูดูดูดินี่คือจิ้มแบบซอสหวานด้วยนะ
เอาผักได้ไหมคะผักขมผักขม
ผักขมหาเลยล่ะ
อันนี้
โอ้มะนาวด้วยไอ้เหี้ย อร่อย อร่อยเหรอ อร่อยเหรอดูแปลงร่างแน่นอนนะ ดู เอาเป็นว่าเราจบคลิปกันเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากนะครับผมชาวเพื่อนๆนะฮะ อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กริ่ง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  เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย